สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วครับ ในส่วนของ Day Cream ที่ออกมาในท้องตลาดปัจจุบันนี้มีเยอะแยะมากมาย ให้เราได้เลือกใช้กันครับ ซึ่ง Day Cream ส่วนมากนั้นก็จะมีส่วนผสมที่เรียกได้ว่าฟื้นฟูบำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นบ้างละช่วยลดริ้วรอย จุดด่างดำอะไรบ้างละแล้วก็ยังมีส่วนผสมของสารกันแดดกันอีกด้วย 1 ผลิตภัณฑ์ 1 ยี่ห้อที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่ 30 up 40 up ขึ้นไป อยากจะดูแลตัวเองแล้วก็มองหาเดย์ครีมดีๆอยู่ วันนี้ต่อตระกูลมี 1 ตัวมาแนะนำกันนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ KA ปกติแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับหลายๆแบรนด์ที่เขาออกมา ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตามท้องตลาดบ้างเคาน์เตอร์แบรนด์บ้างนะครับผมที่เป็นเดย์ครีมเพื่อการดูแลฟื้นฟูผิวสำหรับใครที่อายุเริ่มจะมากขึ้น ซึ่งในส่วนของ KA ที่เขาโด่งดังมากในส่วนของครีมวิตามิน E เนี่ยก็มีในส่วนของเดย์ครีมมาให้เราได้เลือกใช้ด้วยเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกไปหลักๆก็คือว่าให้ความนุ่มชุ่มชื้นกับผิว ช่วยดูแลในส่วนของสภาพผิวที่เป็นไปตามอายุนะครับผมให้ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นดูยกกระชับขึ้นอะไรแบบนี้ และแน่นอนเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเนื้อครีมกันหน่อยนิดหนึ่ง เนื้อครีมเป็นอะไรที่เป็นสี ออกขาวชมพูบางๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีความนุ่มชุ่มชื้นเป็นอย่างมากเวลาที่เราสัมผัสลงบนผิวของเรา มีความไลท์มีความเบาบางเกลี่ยง่ายแล้วก็ทาง่ายมากๆเลยครับ มีกลิ่นหอมอ่อนๆเท่านั้นเองแต่ไม่ฉุนมาก เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติแล้วก็คำเคลมของเจ้า KA Day Cream ตัวนี้กันดีกว่าครับว่ามีคุณสมบัติอย่างไรใช้แล้วจะได้ผลลัพธ์อะไรยังไงกันบ้าง แล้วก็มีค่ากันแดดที่เหมาะกับการใช้เป็น Day Cream สักประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ นี่คือ KA AGING Pro Day Cream ที่มีค่ากันแดด SPF 38 PA 4 บวกนะครับที่ช่วยลดริ้วรอย ลดมลภาวะ PM 2.5 ที่จะมาทำร้ายผิว ด้วย Laminaria Algae Extract นะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของดอกโครคัส และก็มอสด้วย เพื่อให้ริ้วรอยนี้ดูจางอย่างสังเกตได้ KA AGING Pro Day Cream SPF 38 PA 4 บวกนะครับปกป้องผิวพร้อมลดริ้วรอย ต้านผิวหมองจากรังสี UV และก็ PM 2.5 เป็นครีมบำรุงผิวที่มีนวัตกรรมย้อนอายุผิว Reverse Activator ด้วยสารสกัดธรรมชาติจากมอสและก็ดอกโครคัส เป็นการเสริมประสิทธิภาพนำพา Active เข้าฟื้นบำรุงทุกจุดบกพร่อง ผสานคุณค่าสาหร่ายจากท้องทะเล ช่วยลดริ้วรอยคืนผิวเนียนกระชับ ดุจดั่งผิวที่อ่อนเยาว์ให้ดูเปล่งปลั่งครับ ด้วยคุณค่าสารสกัดเยอะแยะมากมายเลยจริงๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็บอบบางมากเลยครับ เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของพาราเบนนะครับ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของ mineral oil หลายคนแพ้ mineral oil เพราะว่าใช้แล้วเกิดการอุดตัน จะไม่มีส่วนผสมของ 3 อย่างนี้ครับ ส่วนผสมที่เรียกได้ว่าใส่เข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น Hybrid Sunscreen นะครับ PM Stop มีในส่วนของ Laminaria Algae Extract มีมอสนะครับ มี Crocus นะครับ Extract อย่างที่บอกไป แล้วก็ยังมีในส่วนของวิตามิน E niacinamide และอื่นๆอีกมากมายที่จะช่วยบำรุงผิวของเราเรียกได้ว่าส่วนผสมนี่อัดแน่นมาเยอะมากๆเลย วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็น day cream เพราะฉะนั้นเราจะใช้ในช่วงเช้าหรือว่ากลางวันนะครับ ในช่วงที่ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกด้วยการที่ลูบไล้ครีมนะครับผมบางๆเบาๆให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอ ก่อนที่จะนะครับแต่งหน้าหรือว่าก่อนที่จะออกไปข้างนอกที่จะต้องไปเผชิญกับมลภาวะ PM 2.5 หรือว่าแสงแดดอะไรต่างๆกันนั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ 1 เดือนที่ต่อตระกูลได้ใช้นะครับ ก็สังเกตได้ว่าผิวหน้าดูอิ่มนะครับ ดูกระชับ มีความอิ่มน้ำ เรื่องราวของริ้วรอย ดูลดเลือนลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าไม่เกิดอาการแพ้แล้วก็ระคายเคืองใดๆ ก็ถือว่าดีมากๆ เป็นครีม day cream ที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยจริงๆครับ แต่อยากจะบอกไว้เลยว่าในส่วนของ day cream ที่เขาออกมาเนี่ยส่วนมากเขาจะมีค่ากันแดดที่ไม่ได้สูงไม่ได้เยอะอะไรมาก ไม่ถึงกับว่า 50 บวก PA 4 บวกอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนมาก day cream เขาก็จะมีค่าครีมกันแดดที่จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่า day cream ส่วนมากเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมอื่นๆ ใส่เข้ามาเยอะเหมือนกัน เพื่อเป็นการฟื้นบำรุงผิว ก็เลยในส่วนของค่าครีมกันแดดก็จะปกป้องได้ในระดับหนึ่ง แต่จะไม่สูงมากๆนะครับผมอย่างที่หลายๆคนอยากจะได้กัน เป็นครีมกันแดดไปเลยอย่างนั้นก็จะไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเป็นครีมกันแดดไปเลยเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ว่า 50 บวก PA 4 บวกอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับ 38 SPF 38 เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะระดับหนึ่งสำหรับคนที่เรียกได้ว่าไม่ต้องไปเจอกับแสงแดดจัดๆอะไรมากมาย คือกิจวัตรประจำวันแล้วก็อยู่ในห้องแอร์หรือว่าห้องปกติทำงานปกติ 38 แล้วก็ PA 4บวกนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคครอบคลุมอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันยังไม่พอกับผิวของคุณในการปกป้องแสงแดดคุณก็อาจจะต้องหาครีมกันแดดอื่นนะครับมาทาเสริมทับลงไป ก็แค่เพียงเท่านี้เองครับ ซึ่งเขาบอกกันว่า 3 ผลลัพธ์ที่จะได้แน่นอนก็คือ ปกป้องผิวจากรังสี UV และก็ PM 2.5 Anti Aging and Firming ลดเลือนริ้วรอย ริ้วรอยดูลดเลือนผิวแน่นกระชับ และก็ 3 ก็คือผิวดูอวบอิ่มดูกระจ่างใส Plumping and Glowing Skin นั่นเอง เอามาฝากกันสำหรับใครที่กำลังมองหาเดย์ครีมสำหรับคนที่ 30 up 40 up 50 up กันอยู่ครับ ใครเคยใช้เจ้า KA ตัวนี้นะครับผมก็เข้ามาคุยกัน ใครไม่เคยใช้อยากมีคำถามเข้ามาถามกันได้ ส่วนใครมีเดย์ครีมดีๆสำหรับคนที่ 30 up 40 up มาแนะนำกันอีกก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันได้ อันไหนที่ต่อระกูลยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยรีวิว เดี๋ยวจะไปหามาใช้ลองดูแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้กับทุกคนได้รับทราบกันเนาะนะครับผมก็จะได้ผิวที่ดูอิ่มฟูดูย้อนวัยกันทุกคนนะครับผมอ่ะสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้DJ THOR Reviewer ลาไปก่อน สวัสดีครับ